ห้าธันวามีข่าวว่าท่านศรีรัตน์จะได้กลับมาเดือนหน้า เป็นช่วงวันเกิดของท่านด้วย ขอให้เป็นจริงด้วยนะคะ รอท่านหญิงกลับมาค่ะ มาด้วยใจและภักดีคิดถึงเสมอ รักท่านมาก ห่วงท่านมาก และขอพร และคำทำนายจงเป็นจริงให้ท่านได้กลับมา กลับมาอยู่ที่เดิม แม้จะไม่ได้เป็นในฐานะที่ทุกคนตั้งใจไว้ แต่ก็เป็นในฐานะพระมารดา เดี๋ยวเรามาฟังรายละเอียดคนที่เขาเขียนไว้นะคะ พระองค์ท่านคงจะพระราชทานยศให้ท่านผู้หญิงค่ะ ท่านผู้หญิงเป็นที่รักของพระองค์ตลอดเวลา ท่านไม่เคยที่จะไม่รักท่านผู้หญิงนะคะ ท่านดูแลกันตลอด อย่าเชื่อจากข่าว YouTube ที่จะทำลายชื่อเสียงพ่อหลวงของพวกเรานะ ท่านผู้หญิงเคยบวชจริงค่ะ แต่หลายปีแล้ว ซึ่งท่าน ซึ่งท่านซึ้งในรสพระธรรมค่ะ ตอนนี้ท่านสุขสบายดีค่ะ ผมยาวสวยมากกว่าเดิม ท่านเป็นคนดี เป็นคนที่เสียสละ เพื่อให้บ้านเมืองให้ดีขึ้น พ่ออยู่หัวไม่เคยทำร้ายท่านค่ะ มีแต่รักและยิ่งรักขึ้นทุกๆวัน แบบที่ประชาชนยิ่งรักขึ้นทุกๆวัน ถ้าได้รับพระยศคืน น่าจะเป็นหนึ่งสมเด็จพระบรมราชเทวี ซึ่งจะเทียบเท่าเสมอตำแหน่งพระราชินี สอง พระบรมชินีนาถ จะสามารถว่าราชการแทนพระองค์ได้ และจะใหญ่กว่าตำแหน่งราชินี สาม พระราชมารดาของรัชทายาท ตำแหน่งนี้จะมั่นคงมากที่สุด และทำงานคนละส่วนกับจุดจุดจุด ท่านผู้หญิง จึงไม่ต้องก้มกราบ พวกเราที่รักท่านผู้หญิงมาช่วยกันภาวนานะคะ ขอให้พระองค์ท่าน พระราชทานพระยศให้ท่านผู้หญิงภายในเดือนธันวาคมก่อนวันเกิดของท่าน และมารอลุ้นกันนะคะว่าจะได้รับพระราชทานยศอะไร สาธุ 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 ขอให้เป็นจริงตามนี้ด้วยเทอญ สำหรับข้อความนี้แอดไม่ได้เป็นคนเขียนขึ้นมาเองนะคะ อันนี้มาจาก Facebook ค่ะที่เขาเขียนกันมานะคะ เรามารอลุ้นกันนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ